อยู่เยาวราชครับ
เหงานอน กินอย่างอื่นแล้วเลี่ยนอันนี้ดีมาก
ของดีของถูกอยู่ซอยนี้ครับเต็มเลย เป็นแรงเลยครับเป็นตลาดเลย ขีดละแปดสิบเอง เมื่อกี้ผมซื้อข้างนอกขีดละร้อย <laughs>
มันมาชั่งน้ำหนัก
เห็ดหยอง เห็ดหยองเจ
เนี่ยซื้อปลาเค็มไหม
ก๋วยเตี๋ยวเจชามหกสิบบาทครับ คนเยอะมาก ร้านครูกุ้ยกี้ สมอ โฮนจี ทำนาเชียว เว้ยมาเที่ยวร้านของฝากครับ อยู่ระหว่างถนน เอ่อเจริญกรุงกับถนนเยาวราชครับ อันนี้ผมเข้ามาจากถนนเยาวราช
โทรหาแม่ไม่รับโทรศัพท์
เดินก็ระวังท่อด้วยนะ ท่อระบายน้ำรถเข็น รถมอไซค์ ก็ศาลเจ้า มีศาลเจ้าอยู่ มาแล้วครับรถมาแล้วครับ
แต่ว่าในถุงนี้แหละ
อ่า สมมาเป็นอาหารนะครับ ก็จะมี gift shop นิดหน่อย อันนี้เรามาโผล่ถนนเจริญกรุงแล้ว อยู่ซอยเจริญกรุง สิบหก ตรงข้าม เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับ
แต่ยังคิดถึงเธอได้ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ